ดูดิดูดิดูดิ
เออยืดจิ้นกันยืดจิ้นกัน
ได้ ticket
กำลังมันกำลังมัน
เฮ้ย
เริ่มมันยืดจิ้นแป๊บนึง
เราอีกรอบได้ไหมโอ้โหกูบอกเมโอยิงไม่โดนผมมันจัด
Snappy headshot. Has that showstopper available once again. His paint shell.
โอ้ยจริงเอาให้อีกแล้ว
It's gonna be dead either way. Showstopper absolutely just
เอาไว้ได้ไหม
He absolutely shuts it down.
เป้าคม คมเอาไว้
ก่อนจะเริ่มคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Valorant ในราคาถูกเข้าไวใน ห้า นาที ถูกกว่าเติมเองตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีก เติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสุดถึง สิบ เดือนอีกด้วย พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมได้แล้วที่เว็บไซต์และ ไลน์ Richman Shop เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืน ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
เดี๋ยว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 
พี่ไม่ลองเปลี่ยนเกมไปแข่งเกมอื่นในไทยมีเกมอะไรเขาแบบนี่มันไม่มีแล้วน้อง
That attack.
ไอ้เหี้ยมันเล่นไปแล้วมันไม่ได้อินอ่ะมันก็แข่งไม่ได้อะน้องจริง
Raise Buzz here with
อย่างแรกเลยเล่นแล้วมันต้องสนุกเว้ย มันต้องอินอ่ะ
Worked a treat
ต้อง
T one. Love to be given that opportunity.
แล้วบัสเคยโดนแบบทีไหม
For Buzz.
ผมก็โดน แต่ผมไม่คิดเยอะไง
Stuns, however, gonna be
ของ Sub ใหม่นะครับโมนี้
Buzz eating a bit of damage.
รับซื้อทองไหมผมมี
โอ้ยไปเล็กมาแล้วเว้ยแบบนี้เว้ย
Able to find that mind freak.
ขอยึดจุดแบบนึงได้ปะ
ดูดิดูดิดูดิ
เออยืดจิ้นกันยืดจิ้นกัน
ได้ ticket
กำลังมันกำลังมัน
เฮ้ย
เริ่มมันยืดจิ้นแป๊บนึง
เมออยิงไม่โดนแล้วตาล
จีจี
We've seen this.
มึงก็บอกดิว่ามึงอ้วนแล้วมึงเอาตัวข่มเอ็มไม่เคยข่มใครเว้ยแต่จริงๆทำเลย
Just that, but also
ชิดเลยวะ
you know, first game back.
Right, that's exactly it.
Even a team like
พี่ขอยึดจุดแบบนึงน้อง เอา ticket อีเวนต์แม่งหายาก
Paper Rex, uh, you, you know, you set high expectations.
เล่าอีกรอบได้ไหม
Some stumbles. I think
โอ้โห
Meteor has a Marshall.
กูบอกเมโอยิงไม่โดนปุ๊บแม่งจัด
Those.
It's, it's unfair.
อ๋ออ๋อ
Now you can't really mess with it.
ไม้วงนัวไม่ค่อยอยากอยู่ด้วย
มึงก็มีหมันหน้ามันมั่งแหละ ถึงไม่รักมันไว้ไม่รักเหี้ยอะไรอ่ะ
Shot, but Izu with that sheriff will be able to put him down. Jing at the same time, able to go ahead.
มันมันชีวิตใครชีวิตมันปะวะเหี้ย เข้าใจปะ คือมันต้องแบบ
Will get planted.
คือมันก็ต้องเลือกเส้นทางของตัวมันเองอ่ะ
มันไม่
About avoiding
เก็ตไหม
any additional damage. This is where the costly weapons really start to hurt.
นายฆ่าเราไหมอ่ะ
Izu tucked away behind the steel box.
นะครับ
Gets a spot up, gets the headshot. Jing
ตาแข่งมาแล้ว
ฆ่าเราดิ
Looks for the other, gets him. Isn't now something on his lonesome
เอ้า แพ้อีโค
guardian. twenty-four H P.
ไอ้เหี้ยแพ้อีโค
Oh boy.
Comes out, gotta play it.
That's correct.
กีบยอมไม่ได้บัสต้องสัก
I don't know.
ไอ้เหี้ยคนสักกีบจิ๋มมันมีด้วยเหรอ
Of iPhone that comes out.
Sure.
เหี้ยรั่วนะ
Gotta have it.
ฮานะนะฮานะได้ฮา
It's like Pokemon, right?
Looking to join them in that metric.
แบบสองเริ่มแล้วครับ ใช่ครับแป๊บนึง
Spot going to be sent forward.
อ๋อ
Buzz spotting one. Something going to be taken down.
ใกล้เสร็จแล้ว
Looks to reposition. Divide with a nice peek out. Gets a headshot there on a Meteor, but
สีม่วงกากสุดเลยเฮ้ย
Across the way, catches a glimpse, and Buzz will find a second.
One enemy remaining.
Looks like there's the closeout. Stacks able to go ahead and steady the spray. T one now up two to one.
ไอ้เหี้ยไม้กูพูดออกมาเลย
ตาหน้ารอคนเรียกตัวอีกทีเปล่าสำหรับ fullsense มันยังไม่ลงตัวเลยตอนนี้ ใช่ครับผม มึง เอ็น ที อาร์ แม่เพื่อนมึงเหรอ ที่นี่ได้นะ พัทรพงศ์วิเชียรขอบคุณสำหรับสิบสองเดือนครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
ที่ดูแข่งกัน
Exactly what they wanted.
สวัสดีครับ
Push their way forward.
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่ตา
สวัสดีครับ
Taken clean off
ไงพี่
คู่ไหนนี่
เติมเกม
ทีวันเจอเปเปอร์เล็กน่าจะโดนแล้วว่ะพี่
เหี้ย
โซโลโซเกจัดสีม่วงกากอย่างวะ
So
เอ้าไปด่าทำไม
บัสกูถามจริงๆตอนไอ้น้ำมันทำกับทีมนี้มึงอยากต่อยมันปะหรือ
โดนไม้ผมออกเลย ให้มันแทงกู
มันไป
ฆ่า
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมตาลหมอยดก
บัสกูถามจริงตอนไอ้น้ำมันทำกับทีมนี้ มึงอยากต่อยมันป่ะหรือต่อยหมามันไป ไอ้เหี้ยน้ำก็อีกตัวนะเอาจริงป่ะ
ไป
Towards arcade.
กูกล้าได้กูกล้าด่าแม่งเต็มปากเลยว่าแม่งหนังของจริงไงเหี้ยเนี่ย จริง
Finds one and Izu.
เขาแก้ผ้ามาเล่น
Go ahead.
คือไอ้ลำเคยช่วยแม่งไปก่อนเท่าไหร่วะห้าหมื่นมั้ง
First rifle round goes the way of T one.
แต่ของผมมันคือนะแต่แบบหมายถึง
ไอ้เหี้ยแม่งเอาแม่แม่งมาอ้างเว้ยไอ้เหี้ยพูดกี่รอบก็แค้นเว้ยเอาจริงป่ะ
Wide open.
Just
แต่แต่ก็จริงแต่ก็จริงอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยพูดแล้วขึ้นของจริงไอ้เหี้ยลำช่วยห้าหมื่นไอ้เหี้ยกูช่วยแม่งไปแสนหนึ่งอะกูจำได้เลยแสนหนึ่งเหมือนกันเกือบโดนแล้วมึงรู้ป่ะจริงๆกูไม่น่าได้คืนหรอกไอ้เหี้ยแต่แม่อะเขาช่วยมาแม่จริงจังไงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่เขาจ่ายหนี้มันหมดเลยคนที่ทักทวงหนี้แม่งอะ
Executing it
ไอ้เหี้ย
ตายตายตาย
That's
อย่าแทงกัน
really what T one needs to just keep.
สีม่วงไม่กากพี่อากาศ
ไอ้เหี้ยเพื่อนหัวควายจัดไอ้เหี้ย
Stun out
จริง
Sildo
ครับน้อง
commands respect. Finds the first.
ไอ้เหี้ยแต่แต่ก็ด่าเพื่อนแม่งไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ตกลงอะตกลงกับมันอะ
Turn from three players effectively stacked up.
โอ้โหมาแล้วเว้ยเปเปอร์เล็กเว้ย
Confirmed off the back of Jing with a four K.
ดอกขนาดนี้รวยเลย เออ ก็กูทักถามไอ้เหี้ยนั่นน่ะกูถามว่าไอ้น้ำยืมตังค์มึงไปเท่าไหร่ มึงไหนมึงบอกมาได้น้อง บอกห้าพันครับพี่ แล้วมันให้มึงไปเท่าไหร่แล้ว ประมาณสองหมื่นครับ บอกเออ มันให้มึงไปขนาดนั้นมึงยังไม่พอเลยสัตว์มึงบ้าปะเนี่ย
T one was going to want an orb, and they picked the correct one and just nailed it.
มันกาแจ้งเกิดแต่ว่าในก้อนเนี้ยห้าพัน
โอ้โห พี่รออะไรอ่ะ
ห้าพอ
Read pays off. I mean, that's something that Boom was doing so well.
For the suppress there, can't find it.
สรุปพวกมันไปแบ่งกันที่หลัง เอออันนี้น่าจริง สรุปแม่งแก๊งต้มตุ๋น
For the concuss out, push out of the smoke.
พวกกูเปื่อยเลย
Fully lined it up. Still, however, able to find one. Clears out that boom bot. Now Meteor swings back around.
อุ้ย Forsaken เอาให้
Comes up with both.
โดนอีโม
A three v three. The Armageddon available.
So it goes across the site, but door opened up.
อุ้ย
Buzz able to find one divide, trading back the other. He's eating quite a bit of damage and now will get taken down.
โอ้ อุ้ย something นะ
Izu trying to hold his ground, brings it to a one v one.
ใช่ไหมแม่งแฟน
โอ
ทอมหมด้เลยปะเนี่ยไอ้ สัตว์
Forward, something trying to go for the tap, but Buzz is at the ready.
เอ้าไอ้ที่นี่ไม่มี เสื้อมัน มันคือเหี้ยอะไรวะ
Finds the kill, and T one
เพื่อนน้องนู่นนี่นั่นใช่ปะ
Buzz was already bussing.
พอแบบเด็กมันเข้าทีมมาใหม่ก็แบบไม่ได้อยากให้มันแบบ
Same setup.
รู้สึกเคว้งแบบมีแค่พวกกูอะไรเงี้ยที่คุยกันอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
Swing onto the corner,
ก็เลยแบบเออ
Take it down. Forsaken's finding
ช่วยช่วยเหลือกันเว้ยนู่นนี่นั่นไอ้เหี้ยแต่โลกสังคมแม่งโหดร้ายเว้ยจริงแชทกูบอกให้นะ สังคมจริงแม่งโหดร้าย
To a roaring start here on the map. Izu joins the fray. By take it down, but Jing, snappy headshot, has that showstopper available once again as paint shells get rid of Stax.
โอ้ ยจริงเอาให้อีกแล้ว
He swung into it knowing that if he swung out into the open, he was going to be dead either way. Showstopper absolutely destroys.
จริงเอาให้อีกแล้วว่ะ
And Jing
And then the showstopper to boot.
is going for the last pack forward on top of the box. Classic setup there from Jing, but no one there to get caught by it. Izu trying to challenge here against Davai.
อุ้ย ระไว้
Both of them taking quite a bit of damage here.
เฮ้ย
Tries to escape back around the corner, but eventually Killjoy will get caught.
หน่วยไงก็ตายวะ
Now you've got Rolling Thunder, Lockdown, Orbital Strike.
Meteor, he is on a hell of a walkabout at the moment.
Yeah, well, this is so challenging right now for Paper Rex.
กูอยากรู้ จริงๆว่า พูดอะไรกับพวกมึงวะ
Lob in on the paint shells, just
ไอ้เหี้ยมัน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 เป็นนักแข่งแล้วมันเครียดนู่นนี่นั่นก็ถามมึงเครียดอะไร
Steadily encroaching on
เออมีอะไรแม่ผมป่วย
Thunder crashing across, connecting on absolutely everyone. Opens up the spray, and Meteor somehow only going to be able to find one. Mind Freak does well to get the headshot, but it seems like that is
อะไรนะ
ไม้โคตรออก
to go ahead and call
ไอ้รามตอนนั้นมันบอกว่าอะไรนะที่ที่ที่มันเครียดๆที่ที่ที่ช่วยมันนะคืออะไรนะ
อะไรนะ แม่แม่ไปแม่ป่วยผ่าตัดไง
กูลืม เออแม่ป่วยผ่าตัด
เอออะไรทำนองนั้นนะ
เออแม่
เอาความตายมาล้อกันเล่นเหรอ
เออความตายมาล้อกันเล่นนะแม่ป่วย
ที่วัน
นู่นนี่นั่นนะ
คาลัมบิดที่พี่ตันชอบในวาโล
แล้วตอนนี้แม่คือปกติปะ
ไม่พี่แม่มันแม่มันไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเลยเว้ยพี่
อืมโอเค แข็งแรงดีเนาะ
คือตอนหลังอ่ะ คือที่รู้กันอ่ะ คือแบบว่า คือแบบ คือแบบไอ้เหี้ยแบบ แม่ที่จังหรือใครสักคนนี่แหละโทรไปคุยกับแม่มันมั้ง
อืม
สรุปแม่แม่งไม่ได้ป่วย
อืม แล้วแม่มันรู้ไหมว่าลูกทำหมายถึงแบบก่อนหน้านี้
อ๋อก่อนนั้นน่าจะไม่รู้พี่ผมว่า
ไม่รู้ไม่รู้
นั่นก็คือเป็นที่น้องมันแหละ
เป็นพนันไง
อืม
เหี้ยแม่งยังไงแม่งติดการพนันเว้ยคนอย่างเงี้ยจริง
มัน การใช้เงินแบบนั้นมันมันมีแค่วิธีเดียวเท่านั้น
อืมไอ้เหี้ยกูไม่หาไอ้เหี้ยหรอกไอ้เหี้ยกูหาแม่งโพสต์ขายรองเท้าอ่ะไอ้เหี้ยขายทุกวันเลยไอ้เหี้ยเห็นแม่งออกทุกวัน
Control right now.
ไอ้เหี้ยไอ้
คู่เดิมๆเหรอ
Good idea.
แม่ยังคู่เดิมๆแพนด้าไอ้เหี้ยโพสต์ขายทุกวันออกทุกวันเลยไอ้เหี้ย
Side of the map.
ไอ้แม่งเสียนจัด
And oh, such a good dodge of this.
เทโจ
Oh, no,
แล้วใครซื้อเหี้ยคนโดนมันหลอกไงเหี้ยกูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
Towards arcade or towards dish.
เหี้ยคนทักเพจมาเหี้ยบอกลูกเขาเครียดอะ
One of those.
โดนหลอกนู่นนี่นั่นอะไอ้เหี้ยแต่แม่งทันไอ้เหี้ยแต่แม่งทันสมัยมากอะนะ
Coming through.
เจโจก็ทำรายได้อยู่ดี
ไอ้เหี้ยคือกูบอกเลยไอ้เหี้ยอย่างหนึ่งที่เหมาะกับแม่งคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่แม่งโคตรทันสมัยอะไอ้เหี้ยบัตรแข่งเริ่มขายวันแรกแม่งโพสต์ขายบัตรแข่งเท่านี้เท่านี้นู่นนี่นั่นนี่เหี้ย
Driving in.
โอ้ทีวันยับเลยว่ะ
เฮ้ยไอ้เฮียปักปักปักคิวจอยนี่เฮียเทโจจัดง่ายๆเลยนี่หว่าใช่ไหม
ใช่พี่แม็กคิวปีอะแม็กคิวจอยเก้าลูกอะ
เมื่อกี้ โอ้โหแหวะ
ไม่เก็บมาอย่างนานอะ
ไอ้เหี้ยโดนสองศูนย์มาเป็นเล็กอะจริงๆนะ
Just strolling through there.
ไอ้จริงกดไปสิบเอ็ดตายสี่แล้วว่ะดูดิ
ไอ้เหี้ยด่านด่านเหี้ยแฟกเจอร์ที่เจอแม่งก็โกงนะเว้ยแต่ว่าปล่อยจรวดยิงทะลุประตูตรงกลางมาได้เลยอะ
แม่งต้องเปลี่ยนใครวะถ้าเกิดจะเปลี่ยนอะกูถามจริงไอ้ติงเหรอ
มันทับโลกันอะ
ทับโลกันอะ
มันทับโลกันเละเทะเลยอะตอนนั้น
At least here on this attack now.
กูว่ามีโค้ชเขาคนเดียวแหละที่น่าจะรู้ว่าต้องเปลี่ยนอะไรอะอยากทำทีมไปทางไหนอะนะ
They're going to try to go on the hunt here, wanting to get these weapons out of hand because now even their cash starting to get built up quite nicely.
ดาวายวูดาวายโคตรโหด
May just be a flawless
เปลี่ยนดาวายเหรอ
manage to cross paths
เปลี่ยนต้องไม่ได้เปลี่ยนไอ้สามคนไมฟิกพอลเกนดาวายอะผมว่านะถ้าเปลี่ยนอะ
Timing there.
Tucks back around the corner if he goes for a re-peek.
Good
Goes for it, finds it.
Oh.
Okay,
อาหาร อาจจะหา duelist ใหม่เหรอเพื่อเล่น agent pool ได้เยอะกว่าเดิม
Still,
อืม
Iffy for both sides. T one is thriving.
fullsense จะทำไหมครับ โอ้ สภาพวงการอีสปอร์ตไทยเป็นอย่างนี้เนาะ เฮีย
Again, but everybody's north side,
ทำทำไมอ่ะ
ทำอะไรวะ
ทำแบบ ที วัน อะ
Away from any kind of potential crunch.
ดูสภาพวงการอีสปอร์ตเนี่ย
Rex we're going to be looking to try to
ไอ้เหี้ยยังสภาพลูกเมียน้อยอยู่เลยอะ
Haven't scaled forward towards the site. Meteor waiting to try to go for yet another long lurk.
It's a pretty unorthodox setup.
Okay, well, Aftershock gets sent through.
นั้นฉันก็ลำบาก
Out ahead of this lockdown. Sent in and Forsaken reads it well.
Ui.
Meteor going to be taken down. And this game plan has completely been
Ui.
ทีนี้ดูดีครับเปเปเล็กวิ่งกลับมาอาร์เคดด้วย
หกสามเหรอวะ
This is quite interesting. Didn't want to invest the orbital strike to clear the lockdown.
Finds the rope.
ขึ้นมาโดนแน่นอนหนึ่ง
On the stacks.
โอ้มันฟรีก็ไปสองสวย
แอสเซนชั่นมีปอหมอไร
ไอ้ไอ้ท่าไอ้ท่าที่มาปัก
Paper X.
ปื้อ
เราได้เหรอ
เล่าดิ
ทำไมอ่ะ มันเล่าได้อยู่แล้ว มีปัญหาการเถียงกัน อีโก้ใส่กัน จะล่อกัน
แต่ก็ไม่ต้องแต่ก็ไม่ต้องบอกชื่อใครไง
เออไม่ต้องบอกชื่อ
แค่แค่มีปัญหานั้นเฉย
มีปัญหากันตั้งแต่วันแรกอะ
แล้วไม่ต้องบอกชื่อแล้วคิดว่าผมที่เหลือจะจะดูมีหน้า ก็เหลือแค่ไม่กี่คนแล้วพี่
ไม่กู ไม่ใช่ไอ้ที่กูบอกนี่กูปกป้องมึงอยู่นะกูหมายถึงแบบ
รู้
หมายถึงแบบว่า
หมายถึงคนวงในวงนอกเขาก็รู้ว่าผมไม่ใช่อย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ เออ
มึงก็อย่างนั้นแหละ ไอ้เหี้ย
ออกูด่าทุกคนในทีมบอกว่าพวกมึงเล่นเหี้ยอะไรกัน
เออ
พอใจมึงยังอ่ะ
เออนั่นแหละ
เฮียโหดไป
แค่นั้นครับ
นี่
ทีมเลยออกมางั้น
กูสา แบบ ตอนไอ้บัจจี้ให้เล่ากูสาแบบพูดบังให้เลยนะบอกเออเมื่อกี้มึงก็ไม่ต้องไปพูดชื่อใครเผื่ออยากจะพูด ไอ้สัตว์มันก็ยังจะไปดันมันอีก
หลุดจนได้มันไม่ดีไหมเอาเรื่องในทีมมาพูดอะ มันเป็นเรื่องทีมเก่าแล้วดิ
เออนั่นก็มีคนบอก
มันไม่รู้มันมันมีคนบอกหมดแล้วอะแต่ใครไม่รู้นะเขาบอกกันหมดแล้วลองไปหาหาดูผมว่าคนอื่นน่าจะรู้กัน
นั่นแหละก็ก็รู้กันแล้วนี่
เพราะว่าพี่บัสพวกผมไม่มีใครโง่ที่จะหลุดอยู่แล้วครับ
มึงดูไอ้เหี้ยนี่เนี่ยโคตรได้อะมันเลิกแชทมึงดูไอ้เหี้ยนี่เนี่ยผมเลิกเล่นการพนันได้เพราะพี่ตาเลยนะนีออนสไลด์ไม่เช็คหี่เช็คแตดเล่นกูไปสามพัน
ไอ้ตาลไอ้ตาลเองเองได้บุญนะเนี่ยพี่ว่า
ถือว่าถือว่าดีนะพี่ตา
ถือว่าดีนะเว้ย
ถือว่าดีถือว่าดี
ไอ้เหี้ยมันทำให้คนเด็กคนหนึ่งมันหลุดจากการพนันได้เลยไอ้เหี้ย
ยากนะเว้ยที่คน
ชาย
Paper Rex is the creativity. And yes, okay, the previous
คนดีใจใช่ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
that great
ใจ
but this one looks amazing. And he has had some absolutely brilliant
คือบอกเลิกเลยอ่ะมันเห็นแบบมันเลิกเลย
โอ้จริง
Oh my.
ไอ้ช็อตเมื่อกี้ยิงเร็วมาก
Just the positioning alone
เร็วจัด
is what really makes the difference. Something you don't really expect.
รายการอาบน้ำร้อนเออมันทะเลาะกันทะเลาะกัน
Setups that they are going to show. A little bit of pushing and shoving there.
ไม่ลองครับ
But now you've got
เพราะไม่ใช่กู
ดีกันยังทุกวันนี้ทุกวันนี้ก็คุยกันว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงวะ
Explore. Turret there will check.
ถามมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยเวลามึงเล่นเกมทำไมมึงต้องเป็นผีบ้า
อร่อยไหมลำอร่อยครับอร่อย
Okay, double push out from Izu and Sylvan.
เพราะฉะนั้นเปลี่ยนไปเล่น FiveM ดีกว่า
Full fighting force
ร้อยคนร้อยความคิดใช่ครับผมอันนี้จริง อันนี้จริงร้อยคนร้อยความคิด
ได้หนึ่งอีกได้หนึ่งไหมโอ้โหไม่ได้
ไม่แท้ถึงอยากรู้เรื่องพวกนี้วะกูอยากรู้มากเลย
Quick rotations as Buzz tries
มันจะเอา
ก็อยากรู้ว่าแบบมันมาดีๆ แล้วอยู่ดีทำไมพังไม่เป็นท่าอะไรประมาณนี้วะ
ไม่แต่ของไอเอ็มมันก็ปรับเยอะแล้ว ถ้าพูดถ้าถ้าพูดตรงๆนะไอเอ็มมันก็มันก็มันก็ปรับมาเยอะแล้วล่ะ แต่พอมันปรับแล้ว ทีมมันยังไม่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นมันก็เลยเออกูเป็นบ้าต่อก็ได้ประมาณนั้นอะ
ได้พกอีกแล้วครับเปเปอร์เล็กอาจจะมี map สาม
หมายถึงว่ามันรู้อยู่แล้วว่าเขาก็บอกอยู่ว่าทีมมีปัญหากันแต่ทำไมถึงอยากรู้ถึงขนาดแบบเหตุผลอะไรขนาดนั้นแบบอยากรู้ไงว่าคนทำไมมันถึงอยากรู้ขนาดนั้น
อยากรู้ก็เราได้
ก็ไม่ก็น้องๆพวกนี้มันทำช่อง YouTube กันอยู่ไง
เออไม่มีอะไรปิดอ่ะมึง
ตัด
สัมภาษณ์เหรอพี่
เออตัด
อาบน้ำเย็นแล้วกันของกูอาบน้ำเย็น
ไอ้ยหนาวไม่เอา
ฮะ
หนาวเป็นเป็นหวัด
เอ้ยไอ้แม่งหนาวไม่ได้เหี้ยหมอยเหมยแข็งหมดอะ
รายการอาบน้ำเย็นเหรอ
อ่า
Paper Rex fashion, they just kind of
จริง
make a go at this A site. Grab the orb.
คือตอนนี้พูดไปมันก็ไม่มีผลเหี้ยแล้ว เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วไงเข้าใจปะ
Ready.
แม่งไอ้เหี้ยแม่งถ้าเกิดแม่งคนเรานะแม่งนึกกลับย้อนไปได้นะแม่งจะตลกตัวเองนะเว้ยว่าทำไมเราแม่งถึงเป็นอย่างนั้นได้วะจริงๆโอ้โหโอ้ยมาแล้วเปเปอร์เล็กอุ้ยเปเปอร์เล็กมาแล้วครับเป้าเริ่มจับ
Picked apart one after the other. Meteor last one alive.
เขา stream พูดเรื่อง fullsense ยับเลยใครอีกอะ
There's far too many angles to try to clear, but okay, solid opening shot.
คม
Stops it from being a
เอ ที โอเสมอ
ผมจะบอกให้นะ
พี่โคตรชอบเลย เอ็ม เอ ดี โอ เนี่ย
Actual damage.
เล่นดีจัดเลยพี่แบบแรก
เออ
Will not be able to find it.
เอาแต่
Forsaken another
เล่นโคตรเฟี้ยวอะ
มัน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 ออกเพราะว่าไอ้เหี้ยนี่ซื้อซื้อตัวมันใช่ไหม
เปล่าพี่
เปล่าพี่
เจนจีจ่ายไม่ไหว
แบบมาขอเงินเดือนเพิ่มเจนจีไม่ไม่ไม่ให้อะไรเงี้ยมันก็เลยออก
Lacking. There are only a few half
ผิดหวังไหมพี่
น่าคิดผิดอยู่
Nice shots by Forsaken.
ถามว่าผิดหวังไหมมันก็ผิดหวังแหละเอาจริงมันทุกเรื่อง
All headshots.
ทุกเรื่องแบบว่า ไม่ใช่แค่แบบว่า คนคนที่มันแบบว่า
Disgusting.
toxic หรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นนะเว้ยแต่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่แบบว่าไอ้เหี้ยแม่งเรื่องแค่เนี้ย
บัส
เรื่องบางเรื่อง
เที่ยวอยู่ไหม
แม่งเรื่องแค่เนี้ยแต่คือพอแม่งมาคุยกันแล้วแบบ
Scary. It's gonna clear
มันเป็นเรื่องปัญหาโดยรวมมากกว่าที่แบบว่า แม่งคุยกันไม่รู้เรื่องเว้ยแม่งยอมกันไม่ได้อะเข้าใจปะ
Info garnered.
เพราะต่างคนต่างเก่งมั้ง
Over towards A Hall. Now we're starting to see the rotations.
Breaks up this
เข้าใจปะ
setup here from the Killjoy.
พอไอ้คนนี้ยอม พอไอ้คนนี้ยอมไปปุ๊บ
Or maybe the alarm bot there on
อีกคนนึงก็แบบ
เข้าบี
ไอ้ที่แม่งพูดแล้วแม่งโคตรปวดหัวเว้ย
เปเปอร์เล็กหน้าน่าจะได้
จริง
เฮ้ยแต่เมโทรมุมนี้โอ้โหดูเด็ก
Nearly finds it, but can't quite
โอ้โหได้สอง
ขวาขวาแม่งมีพอดี
ถ้าถ้าถ้าบทสรุปแบบที่บาสพูดเมื่อกี้มันมันมีอยู่มันมันเคยมีหนังสือเล่มหนึ่งแต่แบบพี่พี่หาไม่เจอเดี๋ยวพี่จะหาให้ มันเป็นมันเป็นบทสรุปของรู้จักไอ้เหี้ยชาวีป่ะ
กูโดนเนตพอดี
ชาวีเฮอร์นันเดสอะ
อ่า
เออมันบาซ่า มันเคยสอนว่าตอนที่บาซ่าเป็นราชา มันบอกว่าทุกคนอ่ะเก่งแบบซูเปอร์สตาร์แต่ไม่มีใครคิดว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์มึงเข้าใจปะคือมึงมีหน้าที่เล่นทำให้ทุกคนอ่ะเก่งทุกๆคนอะ
อืม
เออ คือบางคนบางคนจะชอบเลี้ยงอย่างนั้นอะแต่ก็จะถูกดึงสติว่ามึงส่งทุกอย่างจะง่ายกว่า
กูว่าด้วยธรรมชาติมันสองคนพูดจากันไม่ดีอยู่แล้วด้วย แล้วถ้าจะมีฝ่ายไหนยอมมันจะเขินเขินๆแปลกๆมันไม่เกี่ยวหรอกมึงดูกูไก่ตาล
Spread the map a little bit.
ไม่มันต้องอยู่ที่ทัศนคติในการ
มันอยู่ใช่ มันอยู่ที่ทัศนคติเว้ย
ในการร่วม
ยอมยอมแล้วมันแบบ
เออ มันมันมันไม่ได้
เป็นเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยกูเคยแบบจะลุกขึ้นไปกูกูเคยเล่าในแชทนะว่ากูเคยจะลุกขึ้นไปต่อยหน้าไอ้เหี้ยตาลตอนแม่งแบบมันทำเยอะ
ไม่ต่อน่าจะไม่ต่อครับ
กูเดินออกไปยิงปุ๊บกูตายแบบโอ้ยที่บ้านกูเล่นอย่างมึงกูก็เล่นได้ทั้งๆที่มันพูดปกติแต่วันนั้นกูลมณ์ไม่ดีเฉยกูบอกไอ้เหี้ยสัตว์ต่อยหน้าแม่งเลยสัตว์ทางแคมป์แม่งเงียบอย่างงี้ กูยังเดือดอยู่พักเดียวพอกูหายโมโหคิดในใจกูทำไปทำเหี้ยอะไรวะกูเดินไปขอโทษมัน เข้าใจปะ
เอาไว้ได้ไหม
He absolutely
ล็อกเป้าคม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 เอาไว้
shuts it down.
มีแบบสามมะเนี่ย
ทุบตบปาก
Stacks
โคตรบ้าตอนนั้นอะ
On that side of the map. Meanwhile, the attack and the
แต่มีคิดในใจประมาณสามวินะ
here in towards A, but
โคตรเจ็บเลยไอ้เหี้ยทุบทำเหี้ย จะโมโหอยู่ยังแอคอยู่สัตว์
ถ้าออกอาการก็เดือดเลย
Need to reassess the plant spot now.
ตึงไว้เฮียมีแบบสามแน่เลย
Wrapping around from
อันนี้อันนี้คู่สองแล้วใช่ปะ
Reads it.
คู่ท้ายแล้วพี่
Can't quite get the punish.
คู่คู่แรกใครอะน้อง
Meteor now brings it back.
คู่แรก
โอ้โหหิวเปล่า
อ่าหนองชิมกับ ดี เอ็กซ์ พี่ ดี เอ็กซ์ ชนะ
ว้าวแดมบีโดนเหรอ
So tough.
โดนพี่
หวาย
Oh, the timing.
อุ้ย
อุ้ยเห็นปะวะ
Wants to try to go ahead and get that
ใช่ความคิดไม่เหมือนกันจริงๆไอ้เหี้ยพูดเรื่องความคิดเรื่องความคิดคนเราแม่งไม่เหมือนกันเว้ย ไอ้เหี้ยจะไปบังคับนู่นนี่นั่นอะ จริง แต่มันควรมีความความที่เป็นตรงกลาง
นี่ซัมติงหรือแจมปีเนี่ยเฮียปีนในเนี่ยมาดิ
Leg hit, but cannot
ได้ด้วยไง
Forsaken will be able to do so back over in halls. Meteor
อุ้ยเปเปอร์เล็กมันมาแล้วว่ะ
อุ้ย
sixty-six health between the two of them.
อุ้ย
The time
อุ้ยโฟร์เคนวางเป้าสู้อย่างนี้เลยเหรอบ้าจัด
Will have to call off the attack. Paper Rex will tie things up.
เวลาไม่ทันละ
Uh, it just
ผมพูดตรงๆนะ ผมไม่รู้จริง
Back as well.
ผมไม่รู้อะ
รับหลังพี่
Come back into play, but
รับหลังว่าอะไร
ๆแต่แต่แต่ถ้าเกิดจากคนที่เคยร่วมงานมาแล้วกัน คนที่เคยร่วมงานมาที่มีความเป็นมืออาชีพสูงสุดเหรอ
Quite just yet, but it's going to be a full five v five in the post plant.
It's going to come down to kind of outmaneuver who here.
ไอ้เหี้ยไม่มี
Another angle. Buzz will be coming from the
จริง
Aftershock across
ขานคนละอันติหมดเลย
Back for the moment.
ไม่ไอทีมผมก็ไม่เคยร่วมงานนะไอทีมอะ
forty-five health coming through.
สิ่งนี้สำคัญนะเนี่ยอุ้ยแล้ว ulti มาแล้วครับ
Widely get
ulti อะไรวะ
This one is full flash connecting there
อ๋อ ulti ทางแบบให้ออกมา
เว้ยแต่ไวโดนแฟดเพิ่มสองลูกเลยเฮีย
เออ
Paper Rex
เรียบร้อยว่าแมตช์สามว่ะ
Absolutely destroy T one. Stax the last one standing.
ตังมีตังมีว่าตังไม่มีแล้วครับ มีแมตช์สามแน่เลย
Rushes forward into the fray, finds the kill, and Paper Rex now have a two-round lead.
นอกจากว่า สิบเอ็ด แปดแล้วก็ comeback
ยอดโค้ชต้องรักอืมยอดโค้ชต้องรัก
On top of things.
ไอ้เหี้ยต้อง
อันนั้นน่าเป็นคนที่มืออาชีพที่สุดละมั้ง
อันนั้นนี่คือถ้าเกิดนับถึงเรื่องมืออาชีพนะ
From something
ตอนซ้อมตีบอส
really does a good job.
ตอนแข่งนอนหลับไอ้นายหีครบเครื่องไหม
But the cross
มืออาชีพสุดแล้วตั้งแต่กูเคยเจอมา
ไอ้เหี้ยครบเครื่องไหมเรื่องมืออาชีพอะ
เรื่องพี่รักกูจัด
Bad read, but the two lockdowns there didn't really make too much of a
ทำทุกอย่างอะทำทุกอย่างที่มันตรงข้ามกับสิ่งที่ต้องทำอะ
Stall or
ตอนซ้อม ตอนซ้อมตีบอสตอนแข่งนอนหลับอะไอ้เหี้ย
They didn't have any ults.
มึงมึงอยากรู้ไหมล่ะท่าไหนอะอ่ะเดี๋ยวกูทำให้ดูอ่ะกูเอาผ้าห่มมาด้วย
ได้
Now they've got some ults. Now they've got a showstopper.
Do have a
Now they got a Rolling Thunder.
Well, they don't have any weapons.
Yeah,
Two sheriffs, a stinger, a ghost.
Buzz has got his ult. So
True.
เหมือนจริงเหมือนจริง
could be a
เหมือนเหมือนเหมือนถ้าสังเกตด้วยว่ะ
difference maker.
T one, you can kind of see
ไอ้เหี้ยแข่งแข่งเจอเจอทีมชาร์เปอร์กูจำได้เลย ไอ้เหี้ยพอพวกกูชนะชาร์เปอร์ปุ๊บไอ้เหี้ยฟิล์มทักมาเป็นไงล่ะ มันเล่นอย่างที่กูบอกพวกมึงเลยใช่ไหมกูบอกบอกเหี้ยอะไรพวกกูวะ
Spots out the vibe.
เอ้าก็กูส่งให้ต้องไปต้องไม่ได้ส่งให้พวกมึงเหรอ
For the taking for Paper Rex.
อ่ะดูไอ้ต้องเลย
See what they want to do. It doesn't seem like Buzz is gonna get
Oh, Meteor.
เอ อ
A little bit of a timing.
โอ้โหออกมาได้หนึ่ง
Smoke does manage to find one.
ไอ้เหี้ยทักถามกูเป็นยังไงล่ะ ก็ตลกไอ้เหี้ย
Taken out, but Jing is still just so damn clean.
อุ๊ย
Looks for a little bit more. There will be something coming away with the kill.
map สามทุกวันไอ้เหี้ยหก map ทุกวันไอ้สัตว์
Taking us over the split.
เต็ม
บัสเอ็มนี่
เต็มพิกัดทุกวัน
มีความ มืออาชีพไหมเห็นเขาพูดถึงเรื่องนี้บ่อย
เต็มเลยอะ
มากๆว่าอยากให้ทีมไทยมีกัน
บัตเอ็มนี่มีความเป็นมืออาชีพไหม เห็นเขาพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากๆว่าอยากให้ทีมไทยมีกัน
The smokes that were placed here, it's just too hard to try to push.
ถ้าถามว่ามันมีไหมเอ็ม
Still, it's might as well try.
มันต้องถามคนอื่นๆมา
Yeah, but
ไอ้เหี้ย
still though, Jing is
กูก็ไม่สามารถบอกได้ว่าความมืออาชีพเป็นไง ถ้าเกิดความเป็นมืออาชีพอะ
destroying. I mean, him and Forsaken.
ความมืออาชีพมันต้องมีอะไรบ้างวะพี่ตาความคิดพี่อะ
Showstopper for Showstopper. Izu
อะไรนะ
See the blast
ก็แค่ตรงเวลาเปล่า
Meteor is able to find kill here on the Jing. Meanwhile,
วินัยไง
Stax trying to just
วินัย
off some pressure.
คนละดวงหมดเลย
Showstopper not going to find much.
ไอ้เอ็มก็มีเออ
ใครวะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดพูดถึงเรื่องวินัยอะ
ใช่ความมืออาชีพ
เสกเวทใส่กันเลย
คือวินัย
เหี้ย
Crazy chaotic.
โอ้ โอ้โคตาเคน
โอ้จีจีครับ
เสกเวท
โว้โว้โว้
เวทใส่กันเลย
ต้มเก
ลายเวทลายเวท
My God, I need to see a replay because
มืออาชีพใน
มึงจะมาถามมันได้ไงว่าใครมืออาชีพไม่มืออาชีพรู้จักมันก่อนเลยใช่ถูกครับ กูไม่มืออาชีพกูว่าคงให้คำตอบไม่ได้วะเพราะกูตัวกูเองก็ยังไม่มืออาชีพเลยกูบอกก่อนแล้ว
Yeah.
อันนี้ถูก
ถ้าไป A ก็ตีหน้า A กับตี dog ด้วย
มันยิงยังมันยิงไงได้ไงวะเนี่ยไอ้สัตว์
ตัดตัดตัด
ถ้าตี B ก็ไป B เมกาอาร์เคดด้วยแหละเลิกก็ได้
สงสารเตอร์
วินัยก้มหน้าก้มตาทำงาน
ก็มีลุ้นนะแต่ผมให้ทีวัน
ปิด
แต่แต่เท่าที่รู้มาก็ไอ้เฮียเอ็มก็น่าจะมีเยอะสุดแล้วล่ะ
เอ้า
ความแบบ
อุ้ย
มืออาชีพนะ
อู้ยิงคมแล้วเว้ยเบรก
จริงๆ มันดูแบบ ตอนผมร่วมตอนผมร่วมงานกับมันอะ
Armageddon sent Meteor already.
เฮียกดไฟแช็กไอ้สัตว์เหี้ยแม่ไม่กดไฟแช็ก
ตอน
ตบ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 
ตอน
ตบ
แล้วเมโทรเมโทร
ตอนผมร่วมงานกับมันอะผมรู้สึกว่าแม่งพยายามทำทุกอย่างออกมาแบบ ตอนที่มันแบบว่าแบบเฮ้ย
เอ้า
ไอ้เฮียมันนั่งดูดูแข่งดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ย
คัดนะ
กูนั่ง stream ไก่ที่ตาลอยู่
เฮ้ยคัด
มันนั่งทำการบ้าน
เรียบร้อยกูว่าคัดเมติโอนะเว้ยนี่เมติโอนะเว้ย
Something cheats his way
เมติโอนะเว้ย
towards tower.
เมติโอนะเว้ย
เหมือนมันเห็นนะน่ะใช่ป่ะมันเห็นป่ะมันเห็น
พี่ว่ารู้พี่ว่ารู้
ใช่ใช่เหมือนจะเห็นหลังวาง alarm bot ไว้ไหมวาง alarm bot ไว้ไหม
The turret confirms the position.
วาง alarm bot ไว้
โฉกเรียบร้อยไก่โฉกไก่โฉก
เฮ้ยไม่วาง alarm bot ไว้เหรอวะไม่วางนะ
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะระวังตัวด้วยนะ ถ้าไม่อยากเจอ พี เอ็ม ให้ออกจากบ้านตอนเที่ยงคืนนะ มันจะได้เป็นแอร์
เกือบตายแล้วสี่นัด
Down to just two bullets.
สองนัด
Now none.
Swaps over to Classic, knows that he needs to try to go ahead and take this fight, but something
ไม่ทันแล้ว
the opportunity.
ไม่ทันแล้ว
Three taps and
มึงทำกับมึงทำกับเมทีโอเกินไป
โอ้ยเหี้ยแม่งทำกับเมทีออเหมือนเมทีออเล่นเกมไม่เป็นเลยอ่ะ
Goes off and Paper Rex take us to split. We are not done yet.
เรียบร้อยครับ map สาม
แต่ something something
Paper Rex
รถไฟแต่ก็อยากเล่น
แอบกระโดดเต็มตัว
map สามเหรอ
จบจบจบ
ดูไหม
ถ้าเป็นเป็นดอยตาย
ที่ map สามนึกไม่ออกเลยว่ะ
ตุกอัดตัวอัดตัว
setting เล่น
When even when it looks like T one is a great play lined up with the
เอาจริง
combo, Forsaken just says no. A three oh two
เรื่องจานลีตอนนั้นออกทำไมเล่าได้ไหมโอ้ยตอนนี้เขากลับมาแล้วดิ
Absolutely phenomenal.
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้บอกไม่ได้
Quote unquote meta comp that we're seeing on Fracture.
อย่าเลยอย่าเลย
เออบอกไม่ได้บอกไม่ได้
แต่มึงก็อยากขายปัญหาจะรู้เนาะ
Hard to break, especially when they get
Yeah. ดูสถานการณ์ด้วยว่ามันอยากมันมันควรควรไหมอันไหนควร
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
ควรไหม
Never come to fruition.